ราหูนะคะจะมีการขยับย้ายในวันที่ 17 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะสำหรับชาวสิงห์แล้วราหูก็ส่งอิทธิพลกับชาวสิงห์นะเนื่องจากเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่ครองคู่ค้าหุ้นส่วนต่างๆนะคะจะส่งผลกระทบกับเรื่องงานเรื่องการเรื่องชีวิตอย่างไรบ้างนะคะไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะท่านใดเป็นคนลัคนาราศีสิงห์รับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 สิงหาคมถึง 14 กันยายนก็รับฟังได้ก่อนรับฟังคำพยากรณ์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Hora59 นะคะ ดาวราหูนะคะเป็นดาวที่โคจรในแบบหลักปีนะคะก็จะมีระยะเวลาโคจรในแต่ละภพเรือนก็คือ1ปีครึ่งนะเมื่ออยู่ครบเวลาแล้วก็ทำการขยับย้ายภพเรือนต่อไปนะคะสำหรับในรอบนี้นะคะ17 ตุลาคมเป็นกำหนดเวลาที่ดาวราหูก็เข้าสู่ภพมรณะของชาวสิงห์นะคะราหูนะคะเป็นตัวแทนเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองคู่ค้าหุ้นส่วนคู่สัญญานะคะรวมทั้งเรื่องของคนที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วยในเรื่องการงานการค้าและชีวิตนะคะเมื่อเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะเป็นภพเรือนแห่งเรื่องความเปลี่ยนแปลงในช่วงระยะเวลา 17 ตุลาคม ปี 2566 นะคะถึงพฤษภาคมปี 2568 นะคะอาจเป็นช่วงเวลา 18 เดือนนะที่ชาวสิงห์ก็จะมีเรื่องของการจบลงของอะไรบางอย่างนะไม่ว่าจะเป็นการหมดสัญญานะคะเรื่องของการจบลงจบจากหรือเรื่องของการไปเริ่มอะไรใหม่ๆได้นะเป็นจังหวะของการถูกบีบให้เปลี่ยนแปลงนะคะหรือว่าสถานการณ์รอบตัวนะมีโอกาสหรืออะไรใหม่ๆเข้ามาส่งผลให้เรื่องของความเปลี่ยนแปลงมาเยือนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคู่ครองนะซึ่งอาจจะมีเรื่องของการอยู่ในสภาวะบททดสอบนะที่จำเป็นจะต้องฝ่าฟันไปด้วยกันนะคะหรือใครที่กำลังคบหาดูใจก็อยู่ในสภาวะที่อาจจะต้องใช้ความอดทนพยายามกันมากขึ้นนะเรื่องของการที่คู่ครองมีเหตุจะต้องเดินทางบ่อยนะคะหรือว่าคุณอาจจะอยู่ในสภาวะที่พบเจอกันแบบไปๆมาๆได้นะคะชาวสิงห์อาจมีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับเรื่องหุ้นส่วนคู่ครองคู่ค้านะในแบบต่างประเทศได้นะคะเนื่องจากภพมรณะไม่ได้แปลถึงเรื่องของการจบจากแต่เพียงอย่างเดียวนะคะเป็นความหมายของเรื่องต่างประเทศนะคะเรื่องแดนไกลเรื่องของการวนกลับมาใหม่นะจากเรื่องของหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาหรือว่าคนรักเก่าก็ได้นอกจากนี้นะคะมรณะก็เป็นภพเรือนเรื่องของมรดกสินทรัพย์นะคะเป็นภพเรือนที่เกี่ยวเนื่องจากธุรกิจการค้าการงานประเภทสุขภาพนะหรือความป่วยความเจ็บความตายคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับแวดวงต่างๆเหล่านี้เพิ่มขึ้นก็ได้นะคะสำหรับดาวราหูนะคะเมื่อมาเล็งเรือนการเงินนะคะส่วนหนึ่งจะส่งผลให้ชาวสิงห์เนี่ยมีเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะจากเรื่องของการลงทุนบ้างนะคะเนื่องจากดาวพฤหัสจะยังคงอยู่ในภพเรือนเรื่องของสุภะนะก็คือเรื่องการลงทุนเรื่องการขยับขยายเรื่องการใช้เงินไปเพื่อสร้างอนาคตต่างๆนะคะนอกจากนี้นะคะคุณอาจจะมีเรื่องการเงินการทองนะที่เข้ามาจากช่องทางใหม่ๆอันเกี่ยวข้องกับเรื่องทางสุขภาพเรื่องของการ ไปเกี่ยวข้องกับแวดวงยารักษาโรคหรือเรื่องของการเกี่ยวข้องกับ แวดวงความป่วยความเจ็บความตายหรือต่างประเทศก็ได้นะคะ อย่างไรก็ดีนะคะดาวราหูเป็นเจ้าเรือนที่มักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ หุ้นส่วนหรือคนที่เราทำธุรกิจด้วยนะคะช่วงเวลานี้คุณต้องระมัดระวังเรื่องการเสียเปรียบทางการเงินนะคะหรือเรื่องของการตกลงต่างๆในช่วง18 เดือนหลังจากตุลาคมไปนะต้องระแวดระวังเรื่องข้อตกลงเรื่องสัญญาเรื่องการทำธุรกรรมต่างๆด้วยนะคะ สำหรับเมื่อดาวราหูย้ายออกจากเรือนสุภะของชาวสิงห์นะคะจะเหลือแต่ดาวพฤหัสนะคะที่ยังคงเป็นราชาโชคอยู่ในภพเรือนสุภะนะคะส่งผลดีกับชาวสิงห์นะคะแบบชัดเจนสำหรับคุณประโยชน์ของดาวพฤหัสนะคะในช่วงมกราคมกุมภามีนาและเมษาปี 2567 นะคะก่อเกิดเรื่องของราชาโชคเกี่ยวเนื่องจากเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเรื่องโชคลาภจากการเงินการลงทุนนะรวมไปถึงโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบุตรหลานบริวารนะคะ บางท่านนะคะเป็นโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะหลังราหูย้ายก็คือเรื่องของ การเดินทางไกลการย้ายถิ่นฐานการเปลี่ยนที่อยู่นะคะหรือว่าเรื่องของการเดินทางไกลต่างแดนต่างประเทศได้นะคะ บางท่านมีความคืบหน้านะหรือได้เกี่ยวข้องกับเรื่องมรดกสินทรัพย์นะซึ่งส่งผลดีกับชาวสิงห์นะคะอย่างโดดเด่นในช่วงปี 2567 เริ่มต้นตั้งแต่เดือนมกราคมนะคะ สำหรับดาวพฤหัสนะคะมีการโคจรจากข้างหน้าไปข้างหลังนะเรียกว่าเดินแบบปกตินะคะ0 1 2 3 4 5นะในขณะที่ราหูนะคะเดินจากหลังไปหน้าก็คือ5 4 3 2 1นะคะ ดาวคู่นี้ก็คือดาวพฤหัสกับราหูจึงมีทิศทางการเดินที่สวนทางกันนะคะราหูมุ่งหน้าสู่ภพมรณะนะคะในขณะที่ดาวพฤหัสมุ่งหน้าสู่ภพกัมมะของชาวสิงห์นะคะ ส่งผลให้นะคะเมื่อหลังดาวพฤหัสย้ายในรอบหน้านะคะปี 2567 นะคะดาวศุภเคราะห์ดวงใหญ่เข้าไปอยู่ในเรือนการงานของชาวสิงห์นะคะ จึงเป็นโอกาสดีๆในเรื่องการงานนะคะเรื่องของความรับผิดชอบต่างๆที่จะมีช่องทางมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นทั้งเรื่องของการจบลงและการเริ่มต้นใหม่นะคะ อย่างไรก็ดีนะคะด้วยอิทธิพลของดาวราหูที่อยู่ในภพเรือนการเปลี่ยนแปลงนะคะชีวิตของชาวสิงห์ก็จึงมีโอกาสมาพร้อมเรื่องของความเปลี่ยนแปลงต่างๆนะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตนะคะจำเป็นที่จะต้องปรับตัวนะหรือเรื่องของโอกาสบางอย่างก็เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับดาวเสาร์นะคะยังคงเป็นดาวที่เล็งลัคนาชาวสิงห์นะคะส่งผลในเรื่องของการคบหาเรื่องของคนที่เข้ามามักส่งผลในเรื่องของความหนักอกหนักใจนำพาภาระเข้ามานะคะรวมทั้งการทำงานที่เป็นลักษณะหุ้นส่วนหรือว่า partner เนี่ยมักจะมีปัญหาไม่ค่อยลงตัวนะคะดังนั้นในปี 2566 ต่อ 67 เนี่ยชาวสิงห์ก็ยังคงต้องระมัดระวังเรื่องเหล่านี้อยู่นะคะเนื่องจากดาวเสาร์ก็ยังคงเล็งชาวสิงห์อยู่เป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะสำหรับดาวราหูนะคะมีรอบวงโคจรนะคะ 18 ปีนะถึงจะมาอยู่ตรงนี้ 1 ครั้งนะคะ ดังนั้นเมื่อ 18 ปีที่แล้วนะคะ ราหูก็มาอยู่ในภพเรือนมรณะของชาวสิงห์และเล็งเรือนการเงินแล้ว 1 ครั้งนะคะสำหรับท่านใดที่มีอายุเยอะหน่อยนะคะ ก็อาจจะเป็นครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 แล้วก็ได้นะคะ ที่ราหูมาเล็งเรือนการเงินนะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้นะคะสำหรับเรื่องของดวงดาวการยกย้ายต่างๆของดาวราหูของชาวสิงห์นะคะ แล้วพบกันได้ใหม่กับแง่มุมต่างๆของดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ